ส่วนอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานหลักเลยในการช่วงนี้เนี่ยต้องให้การช่วยเหลือเตรียมพร้อมอย่างหนักเลยนะคะสำหรับสำนักงานชลประทานที่ 16 นะคะก็ได้มีการเคลื่อนย้ายเครื่องมือเครื่องจักรลงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมค่ะสมุทรสถิงพระค่ะซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีความพร้อมและก็กางแผนที่จะรับมือฤดูฝนภาคใต้ไว้แล้วค่ะ ภาพตอนนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ค่ะคือเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 16 songkhla ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะเขากำลังทำการเคลื่อนย้ายเครื่องมือเครื่องจักรกลเครื่องสูบน้ำไปยังจุดต่างๆโดยเฉพาะบริเวณคาบสมุทรสถิงพระฝั่งอำเภอระโนดอำเภอกระแสสินจังหวัด songkhla หลังจากในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องมีปริมาณฝนเกิน100 มิลลิเมตร ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน
ค่ะ
ซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะคะเนื่องจากว่าจุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมขังในลักษณะของน้ำนองค่ะด้านนายการุณแปลงรัฐผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 16 ก็ได้เปิดเผยถึงแนวทางในการรับมือหลังฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องโดยในโครงการชลประทานก็มีการสร้างคันกันน้ำมีระบบการสูบน้ำทางระบบเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าที่ติดตั้งไว้อย่างถาวรแล้วก็เครื่องสูบน้ำโมบายลงไปในพื้นที่รวมประมาณ 30 เครื่องค่ะพร้อมทั้งมีการขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชเพื่อให้ระบายออกสู่ทะเลสาบ songkhla แล้วก็อ่าวไทยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นไปตาม 12 มาตรการรับมือฤดูฝนของกรมชลประทานนั่นเองค่ะ
ขณะที่สถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในความรับผิดชอบจำนวน9อ่างในพื้นที่จังหวัด songkhla พัทลุงและก็ตรังนะคะปริมาณความจุรวมทั้งเพเนี่ย 179.783 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแล้วก็ล็อกว่านี่เนี่ยภาพรวมมีน้ำอยู่ที่ 65% ของความจุอ่างนะคะในปริมาณ 117.721 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งสามารถรับน้ำได้อีกประมาณ 35% นะคะในปริมาณ 62.062 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าทางนี้ค่ะก็ต้องมีการเฝ้าระวังปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำของจังหวัดตรังนะคะจำนวน2อ่างก็คืออ่างเก็บน้ำคลองทางิวแล้วก็อ่างเก็บน้ำคลองสายขาวที่มีปริมาณน้ำเกิน 85% โดยจะมีการบริหารจัดการน้ำให้อยู่ภายในเกณฑ์ที่กำหนดพร้อมติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างถูกต้องพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ใช้น้ำกลุ่มไทยน้ำพอมีเหตุจำเป็นที่ต้องระบายน้ำออกทางนี้นะคะหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มก็จำเป็นต้องพรองน้ำออกให้อยู่ในเกณฑ์แต่ถ้าหากว่าฝนตกลงมาจะน่วงน้ำไหวค่อยๆทยอยออกไปนะเพื่อไม่ให้กระทบกับด้านถ่ายน้ำค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 16 ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าปริมาณฝนในปีนี้เนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับปีที่แล้วซึ่งถ้าดูจากค่าเฉลี่ยจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะก็มีปริมาณน้ำมากกว่าปี 2565 อยู่ประมาณ 14% ทางนี้นะคะซึ่งเมื่อสิ้นฤดูฝนนะคะก็จะคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำในอ่างเกิน
ค่ะ
90% ทุกอ่างเพราะฉะนั้นนะคะในการใช้น้ำนาแล้งหรือว่าเพื่อการเกษตรก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำฝ่าฝนในช่วงนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดไว้ด้วย
อืม
โดยกรมชลประทานก็มีความพร้อมค่ะทางในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรในการรับมือและก็มั่นใจว่าทุกจุดที่มีปัญหาหรือว่ามีความเดือดร้อนสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ตลอดแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถสู้กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
ลองฟังเสียงผอ.เลยค่ะ
ครับในส่วนของพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เป็นที่ลุ่มนะครับ เพราะนั้น พื้นที่นี้ก็จะมีลักษณะของการท่วมขัง ซึ่งจะเป็นลักษณะของ น้ำนองนะครับ ซึ่งในโครงการชลประทานเนี่ยเราจะมีคันกั้นน้ำนะครับ คันกั้นน้ำแล้วก็มีระบบการสูบน้ำการที่เราชี้เป้าอยู่แล้วว่าจุดไหนที่มีการท่วมซ้ำซากนะครับ เราก็จะส่งทาง เครื่องจักรเครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับ ก็เข้าไป เมื่อ ใกล้จะมีสถานการณ์เราก็ไปเตรียมความพร้อมอยู่ในช่วงนี้เนื่องจากว่า ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่ฝนมาล่าไปหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าให้ ได้รับฟังการแจ้งเตือนนะครับของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ในส่วนของกรมชลประทานเองก็มีความพร้อมนะครับที่เครื่องจักรเครื่องมือและเจ้าหน้าที่ที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ